วันหยุดวันอาทิตย์ หยุดพักผ่อนกันครับ เฮ็ดกับข้าวกินกันสองตายาย เมนู อะไรแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ ใส่ยานั่ง เออบ่ต้องไปใส่แมสแล้ว อยู่ในบ้านแล้วปลอดภัยแล้ว
ฮ้อน
เด็กน้อยเขาไปตลาดกับพ่อกับแม่เขา เออนะเอาใส่ขนมปังมานะไอติมมา มาพอดีในจังหวะหิวพอดีเอา ใส่ขนมปังช็อกโกแลตหูใจก็ตัวนี้นั่นแหละเอาใส่ข้าวเหนียวน้ำ
หัวบ่
เอาทุกอย่างที่มีที่เป็นสูตรของเจ้านั่นละ กินหยังกินบ่กินไปกินลูกมะพร้าว จะไปแซ่บเรื่องลูกมะพร้าว
อ๋อแสบไปแสบมัน
บ่ต้องเคี่ยนบ่ได้แต่เฮาหั่นหั่นซอยบางๆบ่ได้เด้
เดี๋ยวก็ลองเฮ็ดเบิ่งเกลือ
หั่นแบบว่าเฮาหั่น
อันนี้มันหน่อไม้ต้มมันเป็นหน่อไม้สด
แกงหน่อไม้ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้ครับ
หน่อไม้สดมันหน่อไม้สดมันเคี่ยนบ่ได้แต่มันกรอบ
สั่ง สั่งไอ้นี่มา เนี่ยมีแป๊บ
นั่นเด้บ่
โอ้ยนี่ มันแน่นอนโพด ครับ สั่งไอ้พลาสติกปูพื้นสิเฮ็ดบ่อเลี้ยงปลานิล สักขนาด สองเมตรคูณสามเมตรสี่เมตร นี่สั่งมาจากปุ่นเลยเนี่ยโคราชได้เนี่ย ขนาดร้อยห้าสิบไมครอนขนาดร้อยห้าสิบไมครอนนะ
เท่าใดเนี่ย เท่าใด
สามร้อยสิบหกบาท เดี๋ยวสิขุดบ่อมั้งไง
เอาร้อยสิบหกบาทไม่จ่าย
เออ
ซื้อมาหยัง
สิลองเฮ็ดเบิ่งอะนะสิลองเลี้ยงปลานิลเบิ่ง ใส่
บ่ไปหยุ่งหยังให้เขาขุดบ่ออยู่
บ่ออันนี้บ่อของเจ้าของต่างหาก
บ่แม่นบ่อนปลาดุก เออ เออ
มันละลายไงมันละลายไง
เกี่ยว
เอา
ไปของมัน
สิปล่อยมันละลายไปยัง
เว้าโพด
คุยนำบ่ได้เลยอะ
เว้าโพด
เรื่องจริง
เว้าจะให้เขาหัวซื่อๆ เอ๊ะโต๊ะนะ
อ้วนตัวละ นางผิดทางแล้ว
อืมมันดำลงไปหมอนี่
อีกพักหนึ่งก็ได้กินแล้ว
คนมันบ่รู้เรื่อง
อันนี้ตำน้ำพริกแจ่ว พริกสด คั่วหอมๆ
ดักลงข้างล่าง ปลายเงินดักลง
อืม เต็มไปด้วยผักไป มันสิล้นบ่เนี่ยมันสิล้นหม้อบ่เนี่ย ยังนี่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าน้ำปลาร้า โอ้หอมเลยเป็นหอมแล้ว อืม จัดลงไป น้ำปลาร้าน้ำปลาแดก
ใช่ละ
น้องมีนมากินข้าวกันเลยค่ะนู่นมากันแล้วมาจากตลาดกันแล้ว
อืมใส่ปั๊บ
อ้าวไปไปนู่นเลยไปนู่นไปนู่นไปนั่งกินตรงเสือนู่น
ฮ้อน
สวัสดีค่ะ
ไปไหนมาคะ
ไปร้านมา
ไปร้านมา ขายของดีไหมคะ เออโปรตีนไก่กับเขาปลาปูอะไรแบบ ยึดเมื่อก่อนมันไม่ไก่ เออ จังหวะเนาะ
อืม
นี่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  อ่ะ
รอบบ่าย เอาสลาให้ เร็วๆเขา
สละให้ยังจะฟ้องกระดก
อืม อิ่มแล้วครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับสวัสดีครับ